เนี่ย ปลาหมึกนะครับปลาหมึก380สดๆใหม่ๆเลยนี่เย็นๆเลย ปลาจระเม็ดก็มีนะครับถ่ายแผ่นให้ดูนู่นนั่น อันนั้นก็ ปูเนื้อครับผมเรามาดูปูเนื้อกัน เนี่ยปูเนื้อ ปูเนื้อแน่นๆ650 บาท850ครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย หอยหวาน หอยลายมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เฮ้ยมาดูกั้งเนี่ย กั้งนางฟ้า ตัวใหญ่แสดงว่าตัวใหญ่นางฟ้าตัวใหญ่550มีตัวใหญ่นะ ไซส์ใหญ่ไซส์สวยแล้วเนาะ นี่จ้ะแล้วปลาอินทรีก็มีนั่นเพื่อน350ครับผม ปลาทรายแดงปลาจระเม็ดดำ250ปลาเก๋า380 บาทครับแล้วปลากระพงขาว180 บาท อันนี้มี เช้าเนาะถึงประมาณ6 โมงเย็นนะครับผมหอยนางรมตัวใหญ่หอยนางรมสดนะเนี่ย ขออนุญาตนะพี่นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เป็นอย่างนี้นะครับหอยนางรมนะ
ครับครับ
อันนี้ของแท้นะครับเพื่อนใหญ่เอฟเลยเนี่ยนี่ก็หอยนางรมนะครับผม นี่ ใครไม่เคยเห็นเนี่ยเหมือนเปลือกไอ เหมือนปูนเหมือนหินเลยโอ้ยมีไข่ปลาริวกิ้วเลยริวกิ้ว สดๆเลยครับ180 บาทหัวปลากระพงก็มีนั่นเพื่อนนะแพนให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่เลยครับมาเลยครับมาเที่ยวได้เลยนะ อยู่ที่ตลาดทะเลไทยครับสมุทรสาครนะครับผม กลับมาได้เลยนะครับนี่ปลากระพงตัวสวยๆเลยสดๆใหม่ๆเลยนะครับ น่าทานมากเลยครับผมมีทั้งสองฝั่งนะครับ นี่มาดู กุ้งมังกรเหรอ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งมังกรนะครับตัวใหญ่ๆเลย แต่ราคายังไม่ติดเนาะ นี่สวยๆเลยครับ ปูลายเสือ มีปูลายเสือด้วยเพื่อน ปูม้าลายเสือป่ะนี่เห็นไหม เดี๋ยวงามมือนะ
หนึ่งค่ะ
จ้ะ
หมึกหอมก็สวยๆนะคะ
หมึกหอมครับผม
ส่วนดีดำข้างในอะเราล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
จ้ะ ครับผม นี่ครับผม
ไปถึงบ้านหั่นได้เลย
ทานได้เลยนะครับ
จ้ะ สดสวยค่ะคุณน้อง
ครับสวยๆเลยสดๆเลย 330
ค่ะ อันนี้เรียกหมึกกระดอง
หมึกกระดอง 300
ย่างยำอร่อยค่ะเนื้อจะกรุบกรอบใช่
นะน่ากินเนาะ กรุบๆเลย
แต่ขายไม่แพงนะคะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้หอยแครงเราก็ยังเป็นๆอยู่นะคะน้อง
ครับสดๆนี่ไหมให้งับได้อยู่
นี่ค่ะสดๆค่ะงับได้อยู่ค่ะ อันนี้เหมือนกันแค่คนละไซส์ค่ะ
200 220ไซส์ใหญ่ขึ้นมา 220 บาทสวยเลย
ใช่ใช่
กุ้งหัวแก้วตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม มาได้เลยขอชมหน่อยนะ ให้ท่านผู้ชมดูนี่380 บาท นี่แล้วก็450 430ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ครับผม โอเคเอาเป็นเนี่ยไม่เคยเห็นหรอกตัวเป็นอ่ะเนี่ยนี่ก็คือเป็นจริงๆนะครับผม ลุงไม่เคยเห็นหรอกนะเรื่องนี้คือสดใหม่จริงๆเพิ่ง